เสียดายไม่เห็นเมื่อวานนี้ครับพี่น้อง เริ่มจะนั่นแล้ว บานแล้ว ก็เห็นเขาเอามาอยู่นะครับ เห็นคน หรือว่ามีคนเอาเห็ดบดมาอยู่นะครับ แต่ว่าลืมครับ ไม่ได้เช็คดูครับ ว่าขอนที่มันเคยออกนะครับ ที่เคยเอานะ ไม่ได้ดู ก็เลยเป็นแบบนี้ครับ โอ้ เสียดายมากครับ เสียดายมากๆ เลยครับ จะได้กินแกงเห็ดบดอ่อนๆ เนาะ เสียดายครับ แต่ก็ยังกินได้ครับ ยังซุปได้อยู่ครับ ทำซุปนะครับ ซุปเห็ดกระด้าง ซุปเห็ดบดนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงกระด้างนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็มีครับนี่ โอ้ย เสียดายมากครับ อันนี้เป็นกระด้างแล้วครับ อันนี้พื้นดำแล้วครับ พื้นดำแล้ว แต่ก็ยังกินได้นะครับ เสียดายมากครับ เห็ดที่ออกช่วงนี้แถวบ้านผมเรียกว่าเห็ดบดข้าวดอนะครับ ข้าวดอก็คือข้าว 3 เดือนนะครับ ข้าวเบานะครับ ยังจะมีออกอีกรอบหนึ่งนะครับ คือข้าวงันนะครับ ภาษากลางน่าจะเรียกว่าข้าวหนักมั้งครับ ออกรอบหน้าดอกมันจะหนาจะใหญ่กว่านี้นะครับ เห็ดบดที่ออกตามขอนธรรมชาติแบบนี้นะครับ มันจะอร่อยกว่าเห็ดบดที่เราเจาะเอาเชื้อใส่นะครับ เวลาเอามาแกงกินรสชาติมันจะแตกต่างกันเลยครับ นี่แหละครับ อาหารการกินคนอยู่บ้านนอกคอกนานะครับ กินอาหารแบบธรรมชาตินะครับ อาหารที่ปลอดภัยนะครับ